องุ่นเสร็จแล้วก็สิใส่ถุงไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเด้อพี่น้อง
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่เส้นกันค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้กินกัน
ใส่เส้นลงไปเลย
องุ่นอย่างงามเลยนะคะ
ทุกคน
องุ่นอันนี้องุ่นมีเมล็ดนะคะโล60 บาทนะคะนี่โลนึง นะคะทุกคนแช่ใส่ตู้เย็นๆนะคะก็แซ่บคือเก่า มีไรเมล็ดด้วยนะคะทุกคน ล้างถุงก่อนพี่น้อง ล้างถุงก่อนจ้า
เราใส่ซอสลงไปนิดหน่อย
นี่นะคะ องุ่น ใส่ตู้เย็นกันจ้ะพี่น้อง ไฟภายในเปิดอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ยังไม่เปิดไฟ แป๊บนึงนะคะ คือ พ่อใหญ่แล้วก็ ขยับตู้เย็นมาใกล้ค่ะโพด ใกล้มองกันนี่ค่ะโพดแล้วขยับเข้ามาใหม่ เสียงดังเลย
ทำซุกี้
เสียงดังใส่กับขอบอัน
แม่มาดูหนูทำซุกี้
ตู้ บอ ทำเองเลย ใหญ่ล่ะ เนาะพี่น้องอันนี้ sample หมวกนะพี่น้องซื้อมาใหม่ sample หมวก สวยไหมคะทุกคน นี่ว่าสิมัดผม มัดผมสักหน่อยก่อนนะพี่น้อง ขออนุญาตเอาอันนี้ขึ้น ที่ตั้งขาโทรศัพท์ มัดผมมัดผมผมรุด ผมรุดพี่น้อง โอ้ผมหล่นใส่ เดี๋ยวค่อยกวาดนะคะ ผมพี่น้อง ผมร่วงช่วงนี้ ร่วงดีขนาดได้ผมก็ได้ ผมหลุดร่วง มัดผมแป๊บนะคะ ก็สิไปตากผ้าตากแพรพี่น้องผ้าได้ตากเลย ซักแต่เมื่อวานนะคะ ซักตั้งแต่เมื่อวาน
หนูอยากมัดเหมือนแม่อะ เพราะว่าหน้าม้าหนูยาว
ฮะ
หนูมัดได้แบบแม่เพราะว่าหน้าม้าหนูยาว
เออ
แต่แม่หนูก็พูดไม่ชัดเลย
ไปปิดห้องน้ำให้แม่
แต่หนูฟังภาษาตัวเองได้
ไปปิดห้องน้ำให้แม่นะ ปิดเลยห้องน้ำ
มาทุกคนเดี๋ยวมาใส่
นี่
เฮ้ยแม่ แม่ เฮ้ยแม่เรื่องใหญ่แล้ว แม่ อีแม่เรื่องใหญ่แล้วดูสิไข่แตก ฮะ ไข่แตกข้างในแม่ไม่รู้ใครทำแต่มันแตกเองเหรอ มันไม่เคยเห็นมันแตกเลย ว่าใครมันทำ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ไข่มาแล้ว เราไปนะคะว่าเราไป
ผมร่วง ร่วงผมหล่น กวาดจักหน่อยก่อน กวาดห้องจักหน่อย ปิดประตูนะลูก ปิดประตูหน่อยค่ะ กวาดห้องกวาดหอ หน่อยจ้า ห้องไหนที่บ้าน
นี่เสร็จแล้วนะทุกคนโอ้แตก ขออนุญาตเดินค่ะทุกคน
กวดแล้วกวดอีกย้อย ขี้ฝุ่นก็ได้พี่น้องอ้ามองอีกน้อยนึงนะจ้า พอก็ น้อยๆเฮ็ดกับข้าวเอง ล้างหม้อกระทะนะคะ ล้างให้สะอาดมันมีฝอยถูอยู่ฝอยมีฝอยอยู่ ถูเข้าไปฝอยนะ มันมีฝอยอยู่ฝอย นี่ไหมฝอยนี่ไหม มันจะเอามือถูฝอยถูแห้งๆปิดน้ำไว้ก่อนแล้วก็ถู ต้องฮัดพี่น้องจ้า ฮัดให้เพิ่นล้าง ฮัดให้เพิ่นล้าง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วดูสิ อร่อยไหมคะทุกคน
เพิ่นเฮ็ดเองนะคะ
กี้
สุกี้เพิ่น
แบบไม่มีผัก
ต้มเส้นใส่ไข่พี่น้องแบบบ่มีผัก
ใส่ซอสด้วย
ใส่ซอสนำเป็นบ่ เออ โอเค ส่ำนั้นก็กินได้แล้ว เฮ็ดเอง ใหญ่แล้วเฮ็ดเองนะคะทุกคน ต้มวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ซอสแล้วก็ใส่น้ำสุกี้ ใส่น้ำสุกี้กินเลย โตแล้วล้างหม้อกระทะแล้ว เมื่อกี้นี่ล้างก็บ่ทันได้สะอาดปานใด อันนี้มันจะเดือนล้างเองนะคะ อ่ะ เอาวุ้นเส้นเข้าไปไว้ในตู้ลูก